อัปเดตข่าวล่าสุดนะครับทุกท่าน ต้องขออนุญาตก่อนเลยใส่เสื้อกล้าม <laughs> นะครับเพราะว่าจะนอนนะครับผมตอนนี้อยู่ กรุงเทพมหานครนะครับทุกท่านนะ รออยู่ใกล้ๆกับบก.ปอท.นี่แหละ ปรากฏว่าทนายธรรมราชนะครับผมโพสต์ ธรรมราชโพสต์ได้6ชั่วโมงที่แล้วนะครับที่ผมแคปล่าสุดนี่นะ6ชั่วโมงที่แล้วส่วนทนายอนันต์ชัย เดี๋ยวนะดูกัน ผมอาจจะพูดผิด6ชั่วโมง นะครับส่วนทนายอนันต์ชัยเนี่ยโพสต์ได้5ชั่วโมงที่แล้ว นั่นหมายความว่าก็คือห่างกัน1ชั่วโมง ก็คือทนายธรรมราชโพสต์ปุ๊บนะครับผ่านไป1ชั่วโมงนะทนายอนันต์ชัยก็โพสต์ตามเลยนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่านะครับงานนี้นะเกิดอะไรขึ้น มาดูกัน นะครับเอาของทนายธรรมราชก่อนนะผมก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบนะเพราะว่าผมไลฟ์ผมพูดไปทีหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าเพิ่งจะมาเจอโพสต์ของทนายอนันต์ชัยนะโอ้โหแบบ เหมือนมีการท้าทายกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ส่วนของทนายธรรมราชเนี่ยบอกว่า เตรียมแฉกลับพรุ่งนี้พบกันที่บก.ปอท.เวลา 9:00 น. นี่นะครับผมโพสต์นี้ก็หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นอุ๊ย <laughs> อุ๊ยเหมือนกับพี่หนุ่มเลยนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่า ทนายธรรมราชเองก็น่าจะ มีหมัดเด็ดนะต้องมีอ่ะผมว่าต้องมีแน่ๆงานนี้ต้องมีแน่ๆนะครับ แต่ว่า หมัดเด็ดนั้นจะโดนสวนกลับหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องไปดูกัน นะครับเพราะว่าที่จะแฉนี่มัน คือเอาจริงผมก็พยายามพูดในไลฟ์สดแล้วแหละไปรอบหนึ่งว่ามันนึกไม่ออกจริง นะครับว่าจะแฉใครแฉเรื่องอะไร แล้วมันจะเป็น ส่วนรวมให้กับประชาชนหรือเปล่าหรือเรื่องส่วนตัว มันก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ต้องบอกว่า หลายคนก็ไปคอมเมนต์นะว่าจะแฉหรือจะแถนี่นะครับก็จะออกมุมนี้ นะฮะแต่ผมเชื่อนะว่าทนายธรรมราชต้องมี บางอย่างแหละ นะครับต้องมีบางอย่าง นะครับแต่จะเป็นผลดีกับตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตรงนี้ นะ คอมเมนต์ก็เยอะเยอะเยอะนะครับผม ไม่ต้องอ่าน นะครับไว้ไหมเหนื่อยหน่อยนะว่าอย่างนั้น ไปดูทางทนายอนันต์ชัยครับผม นะว่าหลังจากที่ทนายธรรมราชโพสต์แล้ว ทนายอนันต์ชัยโพสต์อะไรตามนะครับ พรุ่งนี้แก๊งลัทธิเชื่อมจิต8คน ไม่เลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหา กับปท.แน่จริงๆนี่ก็คือไม่มีการเลื่อนพี่เรียกว่าไม่มีการเลื่อนแน่จริงๆนะ9 โมงเจอกันนะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจ นะครับหลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็ มีการแคปโพสต์ของทนายธรรมราชเนี่ยนะครับผมเอาไปคอมเมนต์ด้วยนะ มีคนไปคอมเมนต์บอกว่าหลอนอีกแล้วว่าอย่างนั้น รอชมค่ะ นี่เลย นะครับ ปูเสือรอแล้วนี่นะครับผม คือต้องบอกว่า พี่เปียกก็ต้องมีหมัดเด็ดนะแต่ว่าต้องเก็บไว้ลุ้นในการลุ้นกันในวันพรุ่งนี้ มันก็ยังพูดอะไรไม่ได้ นะฮะ พรุ่งนี้ก่อนอื่นต้องเชิญชวนก่อนนะครับว่า หากใครว่างนะครับผมที่อยู่ ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ใครว่างก็ เชิญชวน นะครับมาได้ นะจะมาให้กำลังใจ นะครับถ้าใครเป็น ยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น อะไรต่างๆเนี่ยที่ทำช่องเนี่ยนะก็มาถ่ายได้นะครับผมมาถ่ายได้มาสัมภาษณ์ได้ นะครับ ประชาชนนะครับก็มาได้นะครับผมถ้าจะมาเนาะก็มาได้เนี่ยนะครับ จะมาให้กำลังใจหรือจะซื้อ ขนมมาฝากก็ได้เหมือนกัน จะเอาข้าวมาฝากก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือมาได้เลยนะครับแต่ผมสงสัยว่าทางฝั่ง เชื่อมจิตนี่ เขาบอกว่าเขาจะมากันเป็นร้อยนะ ทุกท่านคิดว่าเป็นไปได้ไหม จะมากันเป็นร้อย นะครับ3 รถบัส2 รถบัสอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าก็ต้องรอดู8 โมงเช้านะครับผม8 โมงเช้านะครับของวันนี้นะพูดผิดขออภัยไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้นะครับผมนี่ผมถ่ายตอนกลางคืนนะผมถ่ายตอนดึกนะครับผม ก็8 โมงผมว่าจะไลฟ์สดแต่ถ้าอย่างช้าก็อาจจะเลทไปประมาณสัก 8 โมงครึ่ง หรืออาจจะเป็น 8 โมง 20อะไรเงี้ย 8 โมง 15แต่ถ้าเกิดว่ารถไม่ติดนะครับผมก็ 8 โมงตรงผมก็คงไลฟ์สดเลย นะไม่รอเพราะว่าทางปท.นัด 9 โมง นัด9 โมง ทางเชื่อมจิตแน่นอนแหละ8 โมงครึ่งก็น่าจะถึง8 โมงครึ่ง8 โมง 45นะครับก็ต้องรอลุ้นว่าเขาจะมากันเป็นกองทัพหรือเปล่า นะทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะนี่ผมมาเตรียมตัวไว้รอแล้วนะครับผมคลิปนี้6 โมงเช้า นะครับ ไลฟ์สด8 โมง 8 โมงไม่เกิน8 โมงครึ่ง ท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์คอมเมนต์รัวๆนะครับผมแล้วก็แชร์ไปตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์นะครับผมเพื่อให้พี่น้องประชาชน นะครับทั่วประเทศได้เห็นกัน ว่าเหตุการณ์ของวันนี้นะครับผม วันที่20 กันยายนเนี่ยจะเป็นประวัติศาสตร์ ของแก๊งเชื่อมจิต นะครับ เป็นงานใหญ่เลยนะบอกเลยว่า จะมีเซอร์ไพรส์ ในเรื่องของ ข้อกล่าวหาที่แบบมันจะเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องดูกัน นะครับรับรอง นะครับพี่น้องประชาชนชาวพุทธน่าจะได้เฮกันอยู่ หรือเปล่า นะครับ ในส่วนของพี่เปียกก็ประมาณนี้นะครับผมก็คิดว่ามีเซอร์ไพรส์นะแต่จะเซอร์ไพรส์อะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าพี่เปียกบอกว่าจะไปตามคดีนั้นด้วย คดีของพุทธสาวก นะครับไปดูความคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ย ว่าถึงไหนอะไรยังไงแล้ว นะฮะ นี่ หวังว่าจะไม่มีเด็ก นะ อันนี้ฝากด้วยนะ หวังว่าจะไม่มีเด็ก มาเดินนำหน้านะครับผมมาเป็นกำแพงให้กับ8คนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่โอ๊ยเอาเด็กคนเดียว มาบังหน้า8คนมันก็ไม่ไหวนะแบบนี้นะ แล้วนักข่าวก็น่าจะเยอะ นี่8 โมงเนี่ยนักข่าวน่าจะมากันเต็มแล้วแหละนะครับลานจอดรถน่าจะไม่ว่าง น่าจะเต็มกันหมด นะ ส่วนจอนนี่เนี่ยก็เดี๋ยวหามุมไลฟ์สดดีๆแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวนี้จะได้เติมเน็ตจะได้อะไรเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยหมดเลย นะครับไม่พลาดสักช็อต ไอ้แบตไมค์เนี่ยก็ใส่จนเต็มนะแต่ไม่รู้ว่าไมค์มันจะใช้ได้นานแค่ไหน นะครับถ้าใช้ไม่ได้นานก็เอาตามนั้นแหละนะครับผม เสียงได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างไม่เป็นไรเนาะทุกท่าน นะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับวันที่22ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเขาจะไปจัดเชื่อมจิตที่ไหนเราก็ไม่รู้นะ วันที่24 25ก็เดินทางไปสุราษฎร์25ตอนเย็นก็กลับบ่ายๆเย็นๆนะครับก็กลับ นะครับกลับจากสุราษฎร์มากรุงเทพผมก็จะอยู่กรุงเทพอีกสักวัน2วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ25 26 26ไม่เกิน27ก็กลับนะครับอาจจะกลับลพบุรีก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยกลับร้อยเอ็ด นะครับนี่ก็วางแผนไว้ นะครับโอเคครับทุกท่านเจอกัน8 โมงเช้านะครับผมสวัสดีครับ